โตเกียวมิวสิคครับอีกก้อยเป็นกระมวลน้องแอนนี่
ซอยสันค่ะ ซอยสันเนี่ยค่ะ
ยังเย็กมาเนี่ย
ผู้บ่าวบ้านพระคือเขาไล่คืนผมคอย
ว้าย ผู้ใดล่ะ
แจ็คบอกให้เรายุแก่หัวแล้วนะ
ว้ายผมมันเมากาวตี
มันมาเรียนคืนผมไปได้ยังไงมันก็หูติว่าข่อยเป็นเมียพยาบาลหมูนั่นนะ
เป็นเมียผู้ใหญ่บ้านหมดเนี่ย
จ้า
โอ
เมียพ้ยาหมู
ย บอกว่าได้เมียผู้ใหญ่หมูไปจังเป็นโรคมะเร็งเต้านมตีมาคึกแค่ทางเดียว
ขอโทษจะทะลึ่งเก่งพยาหนูพยาหมูแล้วดูดหัวนักแล้วเพราะท่านแล้วเขา
ว่าโอ้ยเนาะอันเป็นจังไหนก่อนเป็นจังไหนมาจังไหนนี่เจ้าขึ้นโอ้ยแต่งตัวกระบอกเรียบร้อยค่ะคนโอ้ย เบิ่งไปเบิ่งมาจากไหนที่เรียกว่าเป็นแม่ใครแท้ด่าสมังมันดีแท้
ในบางสันทันสีหรอกค่ะฉันกูอกกลุ่มใจหลายเปิดธุรกิจมา3
ครับ
ปีแล้วคนกับว่าเขาแม่เนาะ
เอา
บัลลานยุคห่างกันเปิดพอท่านได้พ่อ2 อาทิตย์ยุคคนเขาสุมือเปิด24 ชั่วโมงคนกับเขา24 ชั่วโมงแม่เนาะ
โอ้ยเขาเปิดร้านอย่างอ่ะ
พอเปิดร้านเซเว่นอีเลเว่น
โอ้ยเซเว่นอีเลฟเว่นแม่ไปกับเขาเนาะแม่เนาะเปิดตลอด24 ชั่วโมงไปกับเขาสักว่า ของเจ้าเปิดอย่างสั่นเขาก็บอกเขา
ร้านขายโลงศพ
โอ้ยหาหัวมึง ผู้ใดสิไปตาย24 ชั่วโมงปานนั้น
เหตุจังไหนจะคอยจะได้ขายเอายาไปเบียพี่น้องบ้านพระคือสักที
ว้า เบาไปตัวทีบตัวแหนมเนาะผู้ใดสิไปขา
กลุ่มอกกลุ่มใจอะไรครับเปิดร้านมาขายกับว่าดับว่าดีฉันไปเฮ็ดป้ายมันเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ ป้าหยังล่ะ
เบิ้งซอยสันแม่เนี่ยป้ายมันกะใหญ่มันกะเรียนสัตว์อยู่เป็นหยังกะเจ้าคือว่าเขา
เอา ห่วย มันอ่านว่าอย่างตัวเนี่ย
ยังหีบทอง
ผู้ข้างหลังอ่านว่าจังไรพี่น้อง
พื้นที่มันบ่พอบ่ไปไหมมันเลยได้ซ้ำนี้
พี่
จ้า
โอ้ยเดี๋ยวมาต่อเผามันกวางเนาะ
มีแนวแนะนำว่าฉันก็อยากขายดีเถอะจังไหนจะคอยจะได้ขาย
อยากขายดีวะที
จำ
โอ้ย แต่อยากขายดี อุ้ยหนอ อุ้ยเอาจังซี่
เอาจังไหนคะ
บูชาน้ำของน้ำข่อยสักที่หลัง
นางขวักมันจะได้ผลดีบอกคุณพี่โคโจ
ได้ผลเว้ยข่อยมีหอดน้ำกวักนี่กุมารทองมีฤาษีตาไฟครับ
นี่พร้อม
นี่
ไปบูชาเท่าไหร่ครับวันนี้
โอ้ยบูชามันจะบ่แพงแล้วแม่นอกค่าคู่ค่าไข่เขาก็ว่ากันไปตัว50,000
50,000เรียกว่าสั่งทั้งสี่ต่อค่ะ
เป็นหยัง
เบิร์ดเนี่ยมดโตจะได้อยู่500
ว่า อีกอย่างลงอย่างนี้แพ้เอามูล500กันได้กูตัวเนี่ย
ขอได้พ่อแม่ พ่อให้ฉันก็เอาดอกฉันไปเอาน้ำพริกหมูก็ได้
เดี๋ยวเมียผู้ใหญ่บ้านอยู่กันไปขอน้ำมันสติ
ฉันว่าจะจัดฉันฝากร้านได้เลยค่ะ
ฝากร้าน
จ้า
ไม่จะบ่ยันจูนปุ่นอีก
ไอ้บ้านเอาคนละโลกเอาโหลด นี่มองไหนรับไฟแน่นโล่งสูบปะคะ
ว่า
ฉันว่าจะเอาไปเข้า
โอ้ยมันบ่มีดอกเขาไม่แต่เอารถเอาไฟแนน
ไปฝากได้เลยฉันไปเอาเงินน้ำพริกหมูก่อน
ไป
นอนตื่นไปผู้พริกหมูน่ะนะ
ร้านจัง
ไอ้เธอนั่นคือนางแมวยั่วสวัสด ไอ้เธอนั่นคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ เธอกินปลาขอนไม่ได้
โอ้ย
และก็จะอาบไปกินแมงอีนู
เอา โอ้ โอ้ยเอ้ย หลอกแม่มึงอย่างนอ
โอ้ยมันต้องโหดเยี่ยมเนี่ยเขาเป็นโจรเนี่ย
โจรเนี่ย
เอา
มึงใส่สูทสีเขียวอ่อนลามงามตายถึงมึงโจรนี่ยัง
โอ้ยแม่นมึงฝึกถักเนาะที่พุทธเหลือง
เอา
นี่มันสุดสีเขียวมันสุดของผักสลัด
แล้วมันเกี่ยวยังกันกับโจร
มันเป็นโจรสลัดอย่างนี้มึงเคยเห็นบ่
โจรสลัด
เออ
กับผักสลัด
เออ
ยังไงล่ะโอ้แล้วตามันก็ยังรอยเดียวเนี่ย
โอ้ยบักว่าเบิกหนังสือเอ้ย
เอา
ตานี่กูจ่อออกมันต้องโหดร้ายมันต้องโหดเหี้ยม
จ่อตา จ่อตาออกเพื่อ
เออ มันต้องโหดเหี้ยม ฐานะที่เป็นโจร
โอ้ยมึง
ว่าหอยตะกูนะอีปอบตังสีนมึ
โอ้ย เป็นอย่าง
งใส่สูทเอียงมาปนนี่
เอา
กูบอกว่าใส่คอตุ่มดีๆมาปนมาอย่าง
ว่าดีมองไหนอันนี้ก็ชุดไล่เสือแหม มึงยอมมาจากเสือสมิงผู้โหดไล่ อีนี่มึงตกเทศแล้วบ่มีตายังบ่พ่อบ่มีสมองอีกแล้วอีฮาเนี่ย
โหดได้ โอ้ยหนวกหูได้มาไป
ว่าแต่มึงสิพากูไปใส่
ไปปล้นแล้วเนาะ
ไปปล้น
เออเขาเป็นโจรนี่
ปล้นเนี่ย
ปล้นท้องแล้วเนาะมึงสิไปปล้นเอียงซ้ำกับสอบไส้ยันมึงสิด้วยบ่
ว่าหันอย่างนี้ว่าปล้นโค้ยขนาดนั้น
เอา
ปล้นท้อง มันอยู่ใส่ละล้านท้อง
โอ้ยนี่เมื่อวานกูผ่านมากูเห็นร่างเขาเหี่ยมหยาบหยาบอยู่
โอ้
เออ
มันซื้อร้านบางอย่างกูคือว่าเห็นจากเทียกูมาดูอยู่ในแถวนี่
โอ้ยกูอ่านบ่ผิดไปแล้วกันล่ะนั่นทิ้งทั้งหีบพ่อกูนี่นี่ รับรองว่าเหลี่ยมหยาบแต่กูเรียกออกไปโอ้ยจะว่า
ร้านเนี้ยก่อน
หีบพ่อง
แต่กูคุณซื้อนี่วะ
โอ้ยเสียกูเหรอไปอย่างนี้ทำหัวแก้ไปนี่
กู
นี่
แตกเรียกว่า
ทางโรงเรียนมาคือนี่ นี่ท่านพ่อแก่จึงพึ่งอยู่นี่
เอา
เหลี่ยมหยาบหยาบอยู่มากูสิพาไปบน
ท้องกับท้อง
มาเลยไป
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้
โอ้ย
มึงเป็นผู้ไหน
อันนี้คอยไป
โอ้ยคอยยังไงนี่คอยเลย
ไว้บ้าพี่คอย
โอ้ยมึงเอาเองคอยแล้วพอดิ
เอา
บอกเอาเองคอยแล้ว เอาดิ ปืนกูตบหัวเลย
โอ้ยอย่าต่อคำลูกพี่เจ้า
มันบ่มี
โอ้ยเดี๋ยวเจ้าเป็นผู้ใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยเป็นโจร
เป็นโจร
เออโจรสลัด
โอ้ย จะพ่อละแม่ใจเสียสีเขียวพักสลัด
เดี๋ยวไป
อย่า
เพื่อนบอกนี่มันบ่เป็นปืนธรรมดา
แม่
เออมันปืนพิเศษ
เออ
ยิงหัวสมองกันเลยได้
เออ
ยิงหำนี่หมอยฟงแล้วกู ว่าจะไปตำตาคนนี้ได้ไง
โอ้ย เจ้าก็บอกให้ข่อยยาก
แกกูปล้นที่นี่วะ
โอ้ย
อย่า
บ่มีหยังปล้นแล้วข่อยบ่มีหยังให้เจ้าปล้นดอกข่อยเฝ้าร้านให้เพิ่นซื่อๆเอาข่อยบ่มีเนาะเงิน
อ๋อ มันคือว่าง่ายแต่แบบนี้ กูว่าปนกับว่าไหนกูแล้วเว้ย
ข่อยบ่มีดอกอีหลีบ่มี
มึงนี่พอมีเอียงร่วมมนุษย์สัมพันธ์กันเอียงเลยวะกูมาปล้นมันก็ต้องมีแนวให้กูตัว
บ่มีดอก
จิตใจคนมึงเฮ็ดได้เอียงมึงเฮ็ดเอาอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันบ่มี
จิตใจคนน่ะแม่บ่มาปล้นเนี่ย
เอา
แต่ถือว่าอย่างไหนเอาเนี่ยสบอโอ้ย
นี่มัน
อย่าไปอย่าไปเกลียดให้มัน
เอายังไงปล้นเห็ดเหนียวบานเหนียว
เขาจะไป
บ่มีอะไรเลยบ่
จะไปปล้นเขาไหม
โอ้ โอ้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 บักลาโอ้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 ใจเย็นๆนะล่ะ
เกลียดมันเลย
โอ้แม่ จะไปปล้นเขาไหม
เออเอาเศร้าไหนเศร้าไหนไป
โอ้ย
ที่เฮ็ดที่ไหนมาที่บ่มีนะปน
โอ้ย
เออโอ้ย
เดี๋ยว
อ่ะ
เอาจังสิ
เออ
เดี๋ยวข่อยสิพาเจ้าไป
ไปไหน
ไม่ คือว่าอยากไปปล้นซะนะ
ปนพ้องทำเนี่ยข่อยไปปนแต่ว่าเจ้าบ่ให้ร่วมความร่วมมือข่อยเนี่ย
เอา
อย่าไปปล้นห้อง
เจ้าบ่มีประโยชน์ประโยชน์อย่างข่อยข่อยสิยิงเจ้าถิ่นเด้
โอ้ยอย่างนี้ข่อยเจ็บถอนแล้วข่อยเศร้า
เฉพาะมันบ่มีมันเอาเงินไปเติมฟิลเลอร์เบิดปกติ
เอา
ว่าอยู่
ตาหัวมึงเอ้ย
นี่ล้านห้องอยู่นี่นี่แอบหัวนี่
นี่ใส่ละลานท้อง
เฮ้ยขามโรงเรียนไปนี่
เออ
นี่ขามเรียนไปนี่
โอ้ย
แมน
เรื่องยากยาก
มันเห็นมาแล้ว
เออ
ลานท้อง
เออ
แมน
โอ้ยข่อยอยู่บ้านพักคือมา4 ปีข่อยยังบ่เคยเห็นลานท้องจักเทียอยู่
เฮ้ยแม่นมึงเอาตาไหนน้อยเห็นเนาะ
ร้านนั้นนะร้านนั้นยังก่อน
ร้านหยังอ่ะ
อันชิ้นจังอันอย่างนะชิ้นจัง
คิดยังหีบห้อง
เออ
โอ้ย
แมนแมน
ที่จังกี่ท้อง
เออ
ลาดโลงศพตัวนั้น
โอ้ยกูอยากเสียมึงจะบาดไหนเนาะ
โอ้
กูบอกแล้ว กูด่ามึงไปไอสาธิตได้ปะ
เป็นหยัง
บักเฮ้ย มึงคือบอกมึงดีๆถ้ากูไปปล้นโลกศพนี่มึงเอามาใส่เจ้าของเหรออีภาค
คือเฮ็ดคือแท้
โอ้ยมึงคิดเนี่ยเองภาษาล่องสูงมึงจะพูดว่าใจโบราณโบราณกันแล้วตัว
เอา
ว้าย
มึงสั่งว่าแถมมึงเอารถเดี๋ยวกูมาแบบรุ่นเก่ามาแบบห่อใบตอง
เดี๋ยวไปเอาสารคุ้มเอาดอกจะเอารถผู้เดียวลงสุด
นี่วางเลย
เอาจังซี่ บ่ต้องไปพูดมันดอกเดี๋ยวข่อยสิพาเจ้าไปต้มมันนะดิ
ฮะ
ไปต้มมัน
ไปต้ม ต้มจังไหนล่ะบัดนี้ร้านห้อง
ห้วยเขาก็
ร้านห้องบ่มีแม่
ห้วยเขาก็ต้มน้ำขึ้นเดือดๆเอามันใส่ลงไป
โอ้ยกูสิกินมากวกอีกแล้วเนาะว่ะ
คนละต้มข่อยสิพาเจ้าไปตัวเอาเงินมัน
ล่อเอาจังไหนบาดนี้มันก็มีเงินมีคำ
โอ้ย ข่อยบอกมันว่าข่อยเสียมันบูซ่ามันบอกว่าผมมีคนขอล้านข่อยก็เลยเสียมันบูซ่านั่งกวักมาท้องข่อยเสียเด้
โอ้ นั่งพบได้แล้วบาดนี้
ครับ ยังบ่ได้แล้วกูอันกูมาท้องนั่งกวักตัวเลยแต่
เนี่ย
ว่าสิหาเอาแถวนี้ล่ะข่อยสิพาเจ้านี่ล่ะไปเฮ็ด
แต่เป็นบาทหลายพันในบาทนี่
โอ้ย ข่อยเอิ้นเอาน้ำมัน50,000แล้วนั่นน่ะ
ว้าว
50,000
50,000 ว้า ดกุมารทองนี่นะ50,000
เออไปโอ้ยว่าดังสรรพคุณไปดีคือหยังเนี่ย
แล้วเจ้าสิแบ่งข่อยหลายปานไหน
50,000นั่นบ่เจ้ามากันสองคนเออ50,000เจ้าเก่า 2,500 ที่นี่เก่า
บ่มีอีหยังอีก
อีหยังอ๋อ
2,500นอกนั้นคอยจะเอาตัว
มึงปันกูเท่าไหร่ก่อน
เอาแต่2,500 2,500นอกนั้นคอยจะเอาตัว
โอ้ยมานี่มานี่มานี่
ขามึน
2,500อุ้ย บอกนะมันถือคัก
เดี๋ยวนี้แม่เนาะ
บ่ได้หนังสือบอกนั่น
มึงคิดเบิ่งดีๆก็ได้
พ่อแบ่งกัน
มึงคิดเบิ่งไหม
2,500หารกันมัน50,000บ่ได้บอกแล้วบ่ได้ไปอย่างนี้
โอ้ยบ่มีตายังบอกว่าบ่มีสมอง
มาเอา
สรุปเอาว่าเอาสุดเจ้า
2,500 อุ้ย2,500เนาะหนู
เออ 2,500 2,500นอกนั้นคอยเอา
เออ
รู้สุดเจ้าได้กับแม่คอยขาดทุนกูตอนนั้น
โอ้ย
เดี๋ยวถามมาจะเข้ามันจะรับไปเอาเงินมาอยู่สุดเจ้าถาม
โอ้ยดีใจ
มาแล้วพี่หมูมาแล้ว มาแล้วค่ะเดี๋ยวเงินมา
โอ้ยหาผมไม่เคย
ขอโทษที่ค่ะเป็นอย่างคนเรื่องหัวด่ะ
หัวยังอ่ะ
เขาเบิ่งอีหยังคะ
จักเดียว
มาแล้วค่ะเงิน 50,000 จ้า
ได้แล้วบ่ โอ้ยคือเดี๋ยวแต่พี่บูขึ้นใจซัพพอร์ต
พี่หมูเจสปอร์ตใส่ข้าวของเตรียมไว้หรือยัง
ของเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย
พี่บอก
เออ นี่นะของคอย
แต่ว่าเจ้าเขาเจ๊ยังผิดวะคะ
เป็นยัง
ฉันบอกว่านั่งขวกับกุมารทองเจ้าคือเตรียมสักไข่ผ้าซ่านไม่คอยนั่น
เอา โมเมนต์ท่าซานกุมารทองรุ่นใหม่
กุมารทองเอา
เออ
นั่งขวเอียงก็เป็นสีเขียวจังสี
เอานั่งเขียวมรกตเนาะ
นั่งขวมรกต
เออ
คุณตายตายเกิดมาเคยเห็นสภามรกต
เอา
ว่าหนาเสียคุณพระคุณเจ้า
อีหลี มันเป็นรุ่นใหม่รุ่นล่าสุดนี่เจ้าเบิ้ง
โอ้ยอยากจับเบิ้งเลยนะคะ
ว้า อย่าสู้แห้งอย่าสู้แห้งโอ้ยนั่งกอขอให้เป็นคนขี้พึ่งอยู่
มันสามารถที่ยังได้แน่ค่ะนี่
สามารถกวักเงินกวักทองกวักลูกค้าเข้าร้านได้
พี่หอดปุ้มกด
แบบอัตโนมัติ3ระดับ
ขอกดเบิ้งเลยนะคะ
เออ เนี่ย
โอ้ไอ้ดี
ไป
ขออนุญาต
โอ้ยเดี๋ยว เงิน
แค่เปล่าให้
เดี๋ยว
ขออนุญาตกด
เอาไหมครับ
ขออนุญาตกดเกียร์สองนะคะ กดได้อีหลี
เห็นมองของกูขึ้นมาปากไม่เห็นมั้เนี่ย
แต่ว่าเด็กก่อน แต่ฉันว่าเจ้าจักองค์ประกอบว่าถือจังไรกับพ่อรู้
ก็ถือได้ไง
แต่ว่าอีกุมารพ่อมันต้องยืนจังสี่
เออ
ขออนุญาตกดไปนะคะ
นี่มัน โอ้ยจับไปเห็นไปตัวทิพย์ตัวแดนเดี๋ยวเศร้า เออปิดปุ่มซะก่อนเจ้าจะเห็นจังงี้เจ้าเห็นจังงี้
เป็นอย่างที่เห็นว่าไดคะ
โอ้ย กุมารทองกับสิค่อยแข็ง
เฮ้ย ได้ว่าสันนัสีต่อจะกินตามบอกคู่ไม่ส้มผูมาสักยื้อยืนอยู่สันโต๊ะจะบาท
โอ้ย
ฉันปอดโต๊ะจะยืนทองทั้งอีปูดองทั้งอย่างกับบอลูโต๊ะอี
อุ้ย
ดีอยู่ค่ะมากอยู่ดีอยู่แต่ว่าฉันขอทดสอบสรรพคุณเลยมั้งคะ
สรรพคุณอันไหน
อุ้ยสันนี่บักกระโพกอยู่ค่ะ ฉันมีกระโปรงอยู่ไอ้ฉันล่องของเบิ่งเลยนะคะ
จะไหนมันกูตายครับ เดี๋ยวเฮ้ยคือดี กูเห็นยังไม่ได้แล้วตอนนี้ฉันของแล้ว
ออกพรรษาจะได้เห็นเล็กน้อยมันเล่นกันก็ได้ขอซื้อน้ำเล็กน้อย
เห็นว่าจะสิ
ฉันที่เจอแล้วนะคะ
กูว่ายังว่าเดี๋ยวขึ้นมาเห็นอย่าง ที่ทดสอบความอยู่ยงคงกับพันมาตี
อุ้ย ว่าเป็นอย่าง
โอ้ย ไปมาแล้ว
ว่าหนาเสือ
เฮ้ย
ว่าหนาเสือ
อยู่ยงคงกับพันอีหลี
นี่หลีค่ะฉันขอจุดอีกจากดอกเลยนะคะ
นั่นเดี๋ยวจะฟังจุด นั่งบอกกันไม่อีกแล้วครับคุณดิสุโน
ว่าเป็นของอีกุมารของดีนะ โอเคจ้าเดี๋ยวพี่น้องไหนเดี๋ยวคุณพี่ ฉันขออนุญาตทดสอบแค่ฟังแค่นะคะ
เอาทดสอบ
มันบอกว่าเป็นคุณโอ้ยตายแล้ว
นี่บาดดิ เพื่อนใหม่สายไฟมีบอลหาคาตัวมันก็คักกว่านี่
นี่มันเอง ว่ามันแดนเซอร์อิมโปมาแล้วบอกคะ มันว่าสาใจจังเลยกับว่าลูกค่ะ
เอาเจ้าเสียจังไหนมันจะสีสายแก่ใจป่านนี้เจ้ายังบ่เชื่ออยู่บอกว่ามันอยู่ยงคงกับพัน
บ่ฉันขอแอบใส่ปากมันเลยค่ะ
นี่บาดนี้
นี่ล่ะค่ะฉันของดีแต่ว่าเป็นอย่าง อุ้ยไฟแฉกขึ้นมาตีเขา
เห็นบอกแล้วอิทธิฤทธิ์มันหลาย
นี่ เจอ อุ้ย ปากโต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 
โอ้
ว่าเป็นอย่างแหม
ไม่เป็นอะไรเลย
จ้า
มันเกิดไปได้ยังไง
มักอยู่เอาอยู่หามือตะกี้
หาเมือน
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะเอาตรงนี้แหละค่ะโอนเงินตรงนี้ได้ว่าเขาสิใช้อย่างแก่กลับค่ะ
อันจะมีถุงปุ๋ยมาใส่ปะ
เพราะนี่ไอ้มันแก่ใส่หลังฉันเลยเพราะคาสนะ
ได้
เดี๋ยว ท่านที่ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ฉันอยากจะร่วมฉันขออนุญาตว่าอีกุมารทองเลยนะเจ้าจับขึ้นหลังฉันเด้อ
เอา
เอามันขึ้นหลังฉันเลยค่ะ
เอาเดี๋ยว อันเจ้าคือจองของนั่น
เอาแกบอกอื่นก็อยากมันหลุย เอามันขึ้นหลังฉันเลยค่ะ
โอ้ย คนผู้บอกน้อยๆไปเฮ็ดยังไงล่ะ
เอาว่าไรดอกค่ะฉันว่ามันผิดผลยังไงกับพ่อลูกดีค่ะ โอ้ยมันกลับมาเนี่ยค่ะ
นั่งบอกผมเริ่มเสียศูนย์อะไร
ถ้าบ่มีคำขอกระจกก็อีกคำขอขมาอีหยังนั่นแหม
อันมันมีอยู่ตัวคำบูชาน่ะนะ
ขอจังไรคะ
ต้องบอกตามข่อยเด้อ
ยำสาธุเด้อ
สาธุเด้อ กันที่ไปหาลูกกันที่ไปซอยลูกหาอยู่หากิน
ท่านที่ไปซอยลูกหาอยู่หากิน
ให้ไปง่ายๆเด้อ
ให้ไปง่ายๆเด้อ
สาธุ
สาธุ
อูมามี
อีมัง เดี๋ยวเขาต้องจุดกระโปงเปิดทางอีกก่อนค่ะ
ยา
บ้านกระโปงนี่แหละค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวแป๊บนับเนี่ย
ประมาณ8 นัดนี่แหละ สันติขออนุญาตจุดนะคะเพื่อเป็นการเปิดทางเอาน้ำขัวกระบาลเฮ้า
เปิดทางเตี๋ย
ปาดติโทปาดติโท มึงสิว่ากูเห็นตีหน้ากูก็ขัน กูกะว่าอายุเป็นหยังมันคือว่าเป็นหยัง กูจะไปจุดด่า โอ้ทุกคนดิสิมันอะ
ใช่ละบางนัง
ยังกระสูวะเนี่ย บ่เป็นออกพรรษาหลวงตาแล้วมาตามหามึงตีเป็นมึงบ่หน่อย
ไม่กูบอกมึงอยากเลยว่าวัน
แต่ตะโคโร เอาผู้ที่ตามหาโตมาโดนเหลือเกิน เป็นยังไงผมส่งนี่แล้วลูกละ ผู้ใดเอามึงมาเห็นจังสิ กูบอกมึงจะเถอะนะ อีกคำแต่
เป็นไฟละสูง
เดี๋ยว พี่เป็นใครครับ
ผมคนไหนครับ คนนคร
นครศรีธรรมราช
นครศรีเกษนะ กูมาสนีเกีย มึงคิดว่าให้กูสองพันสาม อันนี้บอกกูบ้านพ่อมึงเลยฮะ
ต้นสลาต้นนั้นหลวงตา
เขาซื้อบัตรเขามานี่มึงหูว่าเขาไม่ได้มาเบิ่งสูเนี่ย
เอามาเบิ่งหนัง
เขามาเอาไอโฟน
เอามาเบิ่งหนัง
โอ้ลูกรักของพ่อ ทำไมพ่อเลือก
แกว่าจะสัตว์แท็กซี่ต่อค่ะ นี่แปลงไว้สันขอเลงเนี่ย
มึงจะมาผ่าจะคุยกูเด้อ
สมพ่อเด็กเขาดอกละหกหาหกแล้วเนาะ
เดี๋ยวให้ขอถามไหม เจ้าเล่นเรื่องอย่างนี้
จาก พยาบาลที่แรกกัน
โอ้ย
พอมึงตายที
เจ้าเล่นเรื่องอย่างนี้
แต่ตัวโคลบ
โอ้ยมันก็ผิดเรื่องแล้วเลย
มึงเห็นได้ไงกัน
เพราะเล่นเรื่องเนี้ยคุณ
ออกพรรษาแล้ว
เรื่องอย่างวะ
เดี๋ยวนี้เพิ่งออกพรรษาแล้ว ออกพรรษาแล้วกูว่าแต่งตัวพระเวสสันดร
มาถึงห้องอาญาถ้าผมไม่มูเอา
พระเวสสันดรต้องเทศหาชาติเลย
แหล่แน่เลย
แหล่แล้วนะนั่งลงนั่งลงนั่งลง
โอ้ยพวกสูถิ่มกูแล้ว
ดีนะเขาถิ่มมึง
มึงเอาหอยเลยเด้อ
เอ้า มีเงินจะก่อยบ่ครับ พร้อมยังพร้อมยังอ๋อนั่งกวักตัวนี่ โอ้ย สมพ่อประเทศกูยังนำท่วมเนาะ บัดนี้ เนี่ยเชิญฟังเรื่องมหาเวทชา ดู ทั้งสิบันให้ยกเทศนาจังสอน แดเป็นคำก่อนอีสานแลจากแสงเสียงสันสีฝากเป็นเอกลักษณ์ให้ผู้ฟังใดให้เนื้อต่อ เอง เนี่ยขอเชิญพวกพี่น้องพ่อและแม่สังขารสมีละ ข้านเลย ก็ได้เงินจากบาทเลย ผมมีว่าบ้านหักซักไม่ได้บ้านสร้างสิ
คือจีบกูน่ะเนาะมัน ใส่เงิน50,000
อยู่แสผู้ใด อ๋ออยู่ใส่เงินนะอยู่
บ่แม่นบ่แม่นเฮ้ยแล้วนะกระทบแล้วนะ